Ufotable ค่ายอนิเมะของคิเมซุโนะยาอิบะประกาศทำทีวีซีรีส์ออกมาแล้วทุกคน สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket ผมอีกครั้งนะครับผม Story Sharing วันนี้นะครับผม เรื่องนี้นะทุกคนนี่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผม ชี้ทั้งหมดทั้งล่างเลยนะชี้หมดเลย Ufotable ทุกคนต้องขอขอบคุณ เพจเล่าเรื่องก่อนนะครับผมนี่เลยที่มาแชร์ข้อมูลดีๆกันนะผมว่าแบบUfotable เขาจะ ทำทีวีซีรีส์ออกมาอย่างแน่นอนทุกคนทำซีรีส์เพิ่มของคิเมซุโนะยาอิบะนะครับผมในชื่อตอนว่าคำสั่งสอนของเสาหลักทุกคนคือแบบ เราโปรเฟสซิโมสุดเลยตบมือแบบすごいですねมากๆเลยทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยคือต้องบอกก่อนว่าตามข้อมูลที่เพจเล่าเรื่องเขาได้แชร์มาทุกคนผมไปอ่านมาแล้วก็ ไอ้ทีวีซีรีส์อันเนี้ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นกี่ตอนนะทุกคนจะมาก่อนที่จะไปถึงตอนสุดท้ายก็คือปราสาทไร้สิ้นสุดทุกคนนะ ตอนเนี้ยมันจะมาทีวีซีรีส์อันเนี้ยมันจะมาก่อนที่จะไปถึงตอนปราสาทไร้สิ้นสุดนะทุกคนประมาณนั้นถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิดนะถ้าจำชื่อผิดต้องขออภัยด้วยทุกคนนั่นแหละครับผมทุกคนคือแบบตื่นเต้นมากเลยคือแบบ ไม่อยากให้มันจบไวทุกคนเข้าใจลงมาว่าแบบเอ้ยมันกำลังมาตื่นเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันจบไวก็ แน่นอนทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะ ทาง Ufotable ก็เลยได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะทำทีวีซีรีส์ออกมาเพิ่มเติมเราก็รอชมทาง Netflix กันได้เลยทุกคนว่ามันแน่นอนนะครับผมเร็วๆนี้ไม่ต้องห่วงทุกคนว่าถ้าเกิดเขาได้ประกาศออกมาแล้วว่าแบบ ทำเสร็จแล้วหรือมีตัวอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะมารีวิวเป็นคนแรกๆอีกเช่นเคยนะครับทุกคนไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะครับข่าวของคิเมซุโนะยาอิบะและต้องขอบคุณเพจนี้ทีนะครับผมนี่ เพจเล่าเรื่องนะครับผมที่แบบว่าแชร์ข้อมูลดีๆมาให้เราได้มารีวิวต่อส่งต่อสิ่งดีๆกับคนอื่นๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน